สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆและพาเพื่อนๆมาทำขนมวงหรือว่าขนมไทยโบราณกันนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งขนมข้าวเหนียวทอดนะคะ วิธีทำก็แสนง่าย ๆนะคะ วัตถุดิบก็มีแค่ตัวสองตัวอย่างสองอย่างนะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดี กินทีไรก็อร่อยทุกทีกินกันจนอิ่มหมีพีกลางพุงกางกันเลยค่ะไปเราไปเข้าครัวลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่เราใช้ทำขนมวงว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว 200 กรัม มะพร้าวขาวขูดมือแมว 100 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 50 กรัม หัวกะทิกะปริมาณเอานะคะ เราเทใส่ทีละนิดนะคะ งาขาว 1 ช้อนโต๊ะ งาดำ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1/4 ช้อนชานะคะ เรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ เทแป้งข้าวเหนียวลงอ่างนวดผสมเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เกลือป่นค่ะ มะพร้าวขาวขูดใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะนวดทุกอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ น้ำตาลแป้ง เกลือมะพร้าว เสร็จแล้วเราใส่หัวกะทิที่เตรียมไว้ลงไปผสมนวดทีละนิดนะคะ อย่าเททีเดียวพรวดพราดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเหลวจะมากน้อยเกินไปนะคะ กะเอานะคะเวลานวดแป้งนะคะ วันนี้เรานวดแป้งของเราได้ที่แล้วนะคะ ไม่แข็งเกินไปและไม่เหลวเกินไปไม่เละเกินไปนะคะคราวนี้เราก็จะมาปั้นกันนะคะ ขอถอดถุงมือนะคะ คราวนี้เราก็จะมาปั้นกันนะคะ เป็นวงๆนะคะ วงใหญ่วงเล็กก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราก็จะมาพันพันพันที่มือค่ะ ทำขายใส่ถุงมือด้วยนะคะ แล้วเราก็จับมาต่อกันเป็นวงค่ะ นะคะ เป็นวงวง แล้วเราเอางาขาวกับงาดำมาผสมรวมกันนะคะ วงขนมวงวงนี้เราไปชุบนะคะ เราจะชุบด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งเราจะเอาจุ่มน้ำตาลนะคะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะลงมือทอดกันเลยนะคะ ก่อนลงมือทอดเราก็หาตะแกรงหาอะไรวะรอนะคะ ไปทอดเสร็จเราจะวางบนนี่นะคะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ คราวนี้เราจะมาลงมือทอดกันนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆนะคะ รอจนกว่าน้ำมันร้อนกระทะร้อนเราถึงจะเอาขนมของเราลงทอดนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงจัดถ้าไฟแรงจัดขนมมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะเสร็จแล้วมันของเราได้ที่เราก็นำขนมของเราลงทอดเลยนะคะ จะยังไม่คนนะคะปล่อยรอเขาเช็คตัวสักครู่นะคะเราเห็นได้ที่เรากลับด้านเลยนะคะเดี๋ยวจะไหม้นะคะให้สุกกันเสมอกันทั้งสองฝั่งนะคะ เราพยายามกลับด้านไปกลับด้านมานะคะจะได้สุกทั่วเสมอกันนะคะ คราวนี้ดูง่ายนะคะสุกแล้วนะคะเขาจะลอยขึ้นมาฟองน้ำมันน่ะจะละเอียดนะคะจากที่หยาบนะคะเราก็จะตักขึ้นมาเลยนะคะ ขนมของเราจะเบาบางมากนะคะเวลาสุกแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาวางให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เรียงกันเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะคราวนี้เรามาเคี่ยวน้ำตาลเชื่อมน้ำตาลกันต่อนะคะ จะมาเริ่มลงมือเคี่ยวน้ำตาลเคลือบขนมกันนะคะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยประมาณช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ระหว่างเราเคี่ยวน้ำตาลเราจะไม่คนนะเราพยายามคนให้น้อยที่สุดนะคะเพราะจะทำให้น้ำตาลเราตกทรายน้ำตาลเราจะไม่เกาะแก้วนะคะ เราปล่อยให้เขาเดือดเองเลยค่ะวันนี้เราดูนะคะว่าน้ำตาลเราใช้ได้ยังไงนะคะจากฟองที่ใหญ่หยาบนะคะจะเป็นฟองละเอียดเล็กนะคะตักดูถ้าไหลอย่างนี้ชาเหนียวอย่างนี้ใช้ได้เราก็เอาขนมของเราจุ่มเลยนะคะเราปิดไฟเลยค่ะ เราก็เอาขนมของเราจุ่มนะคะเราจะจุ่มด้านเดียวนะคะอีกด้านหนึ่งด้านงาเราจะไม่จุ่มนะคะ จุ่มด้านเดียวนะคะ จุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาวางบนตะแกรงที่เราเตรียมไว้อีกนะคะเราก็จะจุ่มจนหมดขนมที่เราเตรียมไว้นะคะ เราพยายามวางให้ห่างกันนะคะถ้าวางติดกันน้ำตาลเขาจะเกาะกันขนมจะเกาะติดกันนะคะ อันนี้ขนมวงของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆหน้าตาน่าทานมากจะอร่อยขนาดไหนเรามาลองดูกันนะคะ ด้านนี้เราเคลือบน้ำตาลนะคะด้านนี้เราจะไม่เคลือบนะคะเราจะติดงาไว้นะคะทีนี้เราจะมาลองชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากจริงๆนุ่มนิ่มอร่อยมากอร่อยจริงๆนะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกให้ด้วยนะคะและถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะคลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย